คุณกำลังบอกว่า
ผม
เขาเตรียมที่จะมาพูด
เตรียมมาเลยครับ
แล้วทุกเรื่องเนี่ยมันมีบทที่จะไปต่อสู้ในคดี
สถานีเนี่ยเมื่อไปสถานีทองคำโรงพักทองคำ
โรงพักทองคำคือ
ก็คือโรงพัก คือโดยปกติเนี่ยมันไม่มีคลิปชัดอย่างนี้ แล้วก็มันเป็น story ด้วยนะเพราะไอ้คนที่เอาคลิปมาเปิดเอาคลิปมาส่งให้ที่ออกมาเนี่ยบอกว่า โอ้ยแบบสงสาร
ตำรวจชั้นผู้น้อย
นั่นนะตำรวจ
ขอให้เห็นใจเถอะเดี๋ยวจะโดนไปโดนเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เลยเปิดโปงเรื่องนี้ออกมาเพราะหวังว่าตัวเองจะรอดคุณไม่เชื่อ
ไม่จริงมัน
จดหมายนี้ไม่มี
ไม่มี
คือมันมีจดหมายนี้แต่ไม่ใช่เรื่องจริง
คุณสรยุทธ์สมัยก่อนยังไม่มีคลิปเขาเรียกบัตรสนเทศ
ในอดีต
ตำรวจในอดีตตำรวจจะส่งบัตรสนเทศกันไอ้คนนั้นมีนั่นคนนี้มีพฤติกรรมอย่างนี้นะ ปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นคลิปส่งคลิปไปแล้วก็บอกว่าอุ้ยตัวเองเนี่ยทนไม่ไหว มันเป็นการขัดแย้งกันในผลประโยชน์ในโรงพัก
ทำไมคุณเชื่ออย่างนั้นน่ะ
ก็เพราะผมมีประสบการณ์น่ะ
หรือแหล่งข่าว
ไม่ผมเป็นประสบการณ์ล้วนๆเลย
ประสบการณ์อย่างเดียว
ประสบการณ์เลยค
ประสบการณ์แปลว่าการวิเคราะห์
ือคุณสรยุทธ์การที่จะเป็นผู้นำหน่วยเนี่ยเป็นผู้กำกับเป็นหัวหน้าสถานีเนี่ยเมื่อไปสถานีทองคำโรงพักทองคำก็คือโรงพักทองคำถ้าเกิดเป็นในบชน.ก็ต้องบางรักห้วยขวางทองหล่อ
โรงพักทองคำคือ ทองหล่อ ไม่ใช่หนองจอก
ไม่ใช่ลาดกระบังแต่ถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดคุณดูแล้วกันนครสวรรค์นะ
นครสวรรค์เมืองท่าเมืองการค้า
โอ้โหเมืองนครสวรรค์นะ
เขาเรียกหัวเมืองปากน้ำโพอ่ะ
แล้วคุณคิดดูแล้วกันนะ เยอะแค่ไหน
อะไรเยอะ
บ่อนการพนันอบายมุข
นี่เดี๋ยวคุณเชื่อไหม
คุณสรยุทธ์ในช่วงนี้มีโควิดคุณอย่าลืมนะพวกนี้เงียบสงบ
เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดขึ้นมาเดี๋ยวซวยกันหมด
บ่อนปิดอะไรปิด แล้วเหลืออะไร
เหลืออะไรฮะ
เหลือยาเสพติด เหลือยาเสพติดไอ้โจ้นี่มันรู้จักพูดมันพูดว่ามันต้องการที่จะจับเพื่อขยายผล ต้องการจับเพื่อจะทำการปราบปรามเพื่อประชาชนเห็นไหม คุณเห็นวิธีการพูดไหม ซึ่งจริงอ่ะมันพูดว่ามันทำมันจับ
ว่า
ไอ้ที่เอาถุงคลุมเนี่ยเพื่อประชาชนนะ
คุณกำลังคุณชูวิทย์คุณกำลังบอกว่าเขาเตรียมที่จะมาพูด
ผม เตรียมมาเลยครับ
แล้วทุกเรื่องเนี่ยมันมีบทที่จะไปต่อสู้ในคดี
แน่นอนครับ
ก็คือถ้าสังเกตดูเครื่องเมื่อวานนี้ข่าวออกมาก่อนแล้วว่าผบ.ตร.จะแถลง แล้วโจ้จะขอเปิดใจด้วย
โอ้ยนั่นแหละ
จะขอเปิดใจ
นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นคุณชูวิทย์บอกว่านี่ไม่ใช่ความที่จะมาอยากจะพูดเปิดความในใจแต่เป็นการเตรียมเอาไว้หมดแล้ว
เพื่อกู้ภาพลักษณ์ของตำรวจ เพื่อกู้ภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ